สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sandbox Alpha สาม นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ครับผมใน map Rabbit ครับ วันนี้ก็ยังไม่ยากนะฮะ วันนี้จะเป็นการเน้นการเล่น Speed Race นะฮะ นี่ครับ เปิดมาเล่นได้เลยนะฮะ quest run เลยครับ เวลาเริ่ม run เลยครับ ในการเก็บหูกระต่ายนี้ฮะ สามสิบห้า ชิ้นครับทุกคน ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บ ตอนนี้เราได้ สิบเอ็ด ชิ้นแล้วครับ สิบสอง สิบห้าแล้วครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ด้านในมีอีกสองครับ สิบเก้า ยี่สิบ ป่ะ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ ว้าย ยี่สิบสี่ เกือบเก็บไม่โดนครับ มาอันนี้ ยี่สิบห้า แล้วก็ขึ้นไปด้านบนกันครับ ปึ๊บ อุ้ย แหลก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ขอนี้ก่อน สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้เลยครับ บนเรือครับ มีอีกสอง สามสิบสี่แล้ว ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ โอ้ เวลาดีกว่าเดิมครับ สองนาทียี่สิบหกครับ พอใช้ได้ครับ สำหรับสายชิลอย่างเรานะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็มา quest ที่สองครับ เป็น quest โค้ดสีนะฮะ ก็ตรงนี้ครับเดินผ่านมาแล้ว quest run เลยเหมือนกันครับ กด yes แล้วกด สี่ สี่ สาม หนึ่ง สาม ครับ เรียบร้อยฮะ เวลาเดิมเรา หก วินะฮะ ต่อไปเป็น quest วิ่งผ่านประตูกันดีกว่าครับ ตรงนี้ครับ เรารับ quest ที่ผู้หญิงคนนี้ปุ๊บ quest run เลยครับ วิ่งเลยฮะ จะมีประตูสีม่วงๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ วิ่งทะลุประตูไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ เวลาเดิมเรา ยี่สิบเจ็ด วินะฮะ ปึ๊บ กระโดดไปเลย ชึบ อุ้ย เรียบร้อยครับ ช้ากว่าเดิมนิดหนึ่งฮะ ก็ลองฝึกกันดูครับ แล้วก็ quest ต่อไปครับ เป็น quest ตามหาป้ายครับ Point of Interest นะฮะ รับที่ลุงคนนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ ไปครับ ห้าจุดฮะ จุดแรกตรงนี้ครับ ปึ๊บ เวลาเดิมเราอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด วินะฮะ ชึบ จุดที่สองอยู่ในอุโมงค์นี้ ชึบ จุดที่สามครับ แล้วก็สองจุดสุดท้ายนี่อยู่ด้านบนครับทุกคน ห้าสิบเอ็ด วิฮะ จะทำได้ไหม สี่สิบหก โอ้ เหมือนจะดีกว่าเดิมฮะ นี่ครับ เหลือรอบนี้ได้แค่ ห้าสิบ วิครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองมาฝึกกันดูนะฮะ แล้วต่อไปเป็น quest สุดท้ายครับ อยู่ตรงนี้ รับที่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไป ชึบ ชึบ โอ้ ช้าแล้วครับทุกคน ปึ๊บ ไม่เป็นไรครับ เวลาเดิมเรา สามสิบเอ็ด วิ เลี้ยวซ้ายนะครับ ชึบ วิ่งขึ้นมา ปึ๊บ ชึบ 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 ช้ากว่าเดิมแล้วครับ ปึ๊บ นี่ครับ เวลาครั้งใหม่ สามสิบแปด วิฮะ เกมจะนับเวลาที่ดีที่สุดนะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดครับ ของวันที่ห้าครับ ใน Sandbox ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตการเล่นในแต่ละ map ของ Sandbox มาให้เพื่อนๆได้ดูกันฮะ ส่วนวันนี้ลากันไปก่อนฮะ สวัสดีครับ